กระทรวงศึกษาเป็นกระทรวงที่ใหญ่แล้วก็มีหลายมิติ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ฉันมองเห็นแล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องเร่งด่วนในการจับต้องนะคะเราก็อยากจะผลักดันนโยบายต่างๆ ภายใต้แนวคิดที่เรียกว่า trust T R U S T trust นะคะ trust ก็คือความไว้วางใจความเชื่อมั่น ซึ่งดิฉันอยากให้สังคมเป็นรูปแบบในการที่ฉันอยากให้สังคมได้ได้กลับมา แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้ว่ากระทรวงศึกษาธิการบุคลากรทางการศึกษาไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารทุกท่านในวันนี้เนี่ย มีความมั่นใจแล้วก็มีความตั้งใจแล้วก็ให้บุคลากรทางการศึกษาเนี่ยสร้างความสร้างความเชื่อมั่นในบุคลากรทางการศึกษาให้สังคมเนี่ยได้เชื่อมั่นว่าเราจะสามารถที่จะดูแลลูกหลานของท่านอย่างเต็มความสามารถค่ะ
สำนักงาน กศน.จังหวัดปัตตานี ขับเคลื่อนการศึกษาให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์และนโยบายที่เกี่ยวข้องทุกระดับ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต มุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจหลักตามแผนพัฒนาประเทศ นโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายของสำนักงาน กศน.อันจะนำไปสู่การสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การยกระดับคุณภาพและเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการสำหรับกลุ่มเป้าหมาย เป็นไปตามหลักการ กศน.เพื่อประชาชน ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.จังหวัดปัตตานีและสถานศึกษาในสังกัด จัดการศึกษาให้กับผู้เรียนผู้รับบริการรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คน โดยอยู่ในหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน ผู้ไม่รู้หนังสือรุ่นที่หนึ่ง แปดร้อยเก้าสิบสอง คน รุ่นที่สอง เก้าร้อยสี่ คน รวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน การศึกษาตามอัธยาศัย แปดหมื่นเก้าพันห้าสิบหก คน ท่ามกลางการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เกิดการปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนของครูผู้สอน เกิดการผลิตสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทั้งนี้เพื่อให้เกิดผลการดำเนินงานบรรลุจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงาน กศน.ทั้งสี่ด้าน ดังนี้ ด้านการจัดการเรียนรู้คุณภาพ ขยายผลโครงการจิตอาสา พัฒนาหลักสูตรและสื่อการสอนออนไลน์ภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ พัฒนาหลักสูตรอาชีพพรีเมียม สร้างห้องเรียนภาษาไทยหลักสูตร ที แอล พี Thai Language Program พัฒนาแพลตฟอร์มการเรียนรู้ คลังสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ ด้านการสร้างสมรรถนะและทักษะคุณภาพ พัฒนานวัตกรรมเพื่อส่งเสริมการอ่าน จัดตั้งศูนย์พัฒนาทักษะภาษาไทยสำหรับเด็ก สี่ถึงเจ็ด ปี และผู้ปกครอง ยกระดับผลิตภัณฑ์อาชีพพรีเมียม ส่งเสริมการพัฒนาทักษะกายจิตสมองของผู้สูงอายุ จัดการศึกษาสำหรับกลุ่มเป้าหมายพิเศษ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งเสริมทักษะให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านองค์กร สถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้คุณภาพ พัฒนากศน.ตำบลให้เป็นกศน.ตำบลต้นแบบคุณภาพ ให้บริการการอ่าน Library Delivery สร้างพื้นที่การเรียนรู้ Public Learning Space Co-Learning Space เพื่อเป็นพื้นที่การเรียนรู้ของทุกคนในชุมชน ด้านการบริหารจัดการคุณภาพ พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้และทักษะที่จำเป็นในการจัดการศึกษาและเรียนรู้ เพื่อให้ครูกศน.เป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ จัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีในองค์กร ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายและภูมิปัญญา สำนักงานกศน.จังหวัดปัตตานี จัดการศึกษาเพื่อความมั่นคง โดยให้ความสำคัญกับผู้เรียนในสถาบันศึกษาปอเนาะ โดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้เรียนผู้รับบริการทั้งสิ้น สามพันห้าร้อยสี่สิบ คน และยกระดับสถาบันศึกษาปอเนาะ โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาในการจัดการศึกษา ส่งเสริมการใช้ภาษาไทยและภาษาอื่นตามบริบทและความต้องการของพื้นที่ จัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสมานฉันท์ กิจกรรมปลูกฝังและยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ ด้วยความมุ่งมั่นกับการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดปัตตานี ขับเคลื่อนภารกิจสำคัญตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ อาทิ โครงการพาน้องกลับมาเรียน โดยปัจจุบันสถานศึกษาสามารถติดตามนักศึกษากศน.ให้กลับมาสู่ระบบการศึกษาร้อยละ สิบเจ็ดจุดสามสอง การสำรวจติดตามกลุ่มเป้าหมายคนพิการเพื่อกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน คิดเป็นร้อยละ สามจุดสี่ ช่วยเหลือด้านอาชีพ ร้อยละ ยี่สิบสี่ จัดตั้งศูนย์ความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center ทั้ง สิบสอง สถานศึกษา จัดกิจกรรมให้ความรู้วินัยทางการเงินแก่บุคลากร สำนักงานกศน.จังหวัดปัตตานี บริหารจัดการศึกษาภายใต้หลักธรรมาภิบาล การกระจายอำนาจ การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร การสร้างบรรยากาศการทำงานและการเรียนรู้ ตลอดจนการใช้ทรัพยากรเพื่อการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ทั้งนี้เพื่อการยกระดับคุณภาพและเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการสำหรับทุกกลุ่มเป้าหมาย พร้อมเป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่สร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของประชาชน สอดคล้องกับแผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาและวิสัยทัศน์ของประเทศไทย